ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิ การันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงชะตานะครับ ถอดรหัสดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก สิงหาถึง สิบห้า กันยายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีสิงห์อย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูเลยครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเรื่องราวทั้งเรื่องด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีเกิดเรื่องอะไรบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ตำแหน่งดาวอาทิตย์ของคุณเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกยังโคจรตกในเรือนของวินาศนะครับ แต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะย้ายเข้ามาสู่ในลัคนาราศีของตนเอง คือลัคนาราศีสิงห์ ฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจรู้สึกจะหงุดหงิดง่ายมันทำให้ตัวของคุณเนี่ยในช่วงภาวะครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนี้จะไม่ค่อยปกตินักนะครับอารมณ์อาจจะอ่อนไหวง่ายใครพูดจาไม่เข้าหูก็อาจจะมีเรื่องของความโกรธหรือหุนหันพลันแล่นก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของสภาวะจิตใจของเราในตอนนี้ซึ่งหลายๆอย่างในรอบด้านของคุณเนี่ยมันมารุมมาตุ้มมันเลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือมีปัญหาที่แบกเอาไว้ค่อนข้างเยอะก็เลยรู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้นในสองอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาคมนี้อารมณ์ของคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ก็ต้องพยายามเข้าใจเข้าเข้าใจเหตุเข้าใจผลนะครับถ้าผ่านช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจหรือสภาพความคิดอารมณ์ของเราตนเอง มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ในช่วงนี้ ดาวการเงินเป็นอย่างไรก็ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งของดาวการเงินยังพอที่จะ ดีในระดับหนึ่งเพราะว่าตำแหน่งของดาวการเงินคือดาวพุธเนี่ยยังโคจรทับในลัคนาราศีสิงห์ของคุณและที่สำคัญในช่วงนี้ตำแหน่งของดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรเป็นราชาโชคเดี๋ยวถ้าพ้นประมาณไปปลายเดือนนะครับก็เข้าสู่ในโหมดการเงินก็จะได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยแล้วก็ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องดีในเรื่องของการเงินในช่วงระยะเวลาเดือนสองเดือนนี้ ยังไม่น่าจะมีอะไรให้ต้องเอ่อกังวลใจถึงแม้มันจะมีรายจ่ายรออยู่นะครับเพราะว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเหมือนเป็นช้างเท้าหน้าที่จะต้องคอยเอ่อดูแลคนรอบด้านต้องคอยช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือญาติพี่น้องนะครับเป็นคนตัดสินใจเป็นคนแก้ปัญหาทุกอย่างมันมาอยู่ที่ตัวของเราฉะนั้นในเรื่องของการเงินมันก็คือสิ่งที่เราจะต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับมันที่จะต้องเอ่อเอาไปช่วยเหลือคนอื่นๆที่เดือดร้อนที่เป็นทุกข์มากกว่าตัวเราตัวเรายังพอที่จะขยับหรือพอที่จะหา จากที่อื่นๆได้แต่คนรอบด้านของเราทั้งครอบครัวทั้งเครือญาติบางทีช่องทางตรงนี้อาจจะน้อยกว่าเราฉะนั้นเราเลยต้องเป็นเหมือนช้างเท้าหน้าเป็นผู้นำครอบครัวมันเลยทำให้เราจะต้องเหนื่อยโดยเฉพาะเหนื่อยกับภาระที่เราแบกไว้เต็มบ่าทั้งสองข้างโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินแต่ยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องการเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ผมยังมองว่ายังพอหมุนได้ยังพอหาได้อยู่ถึงแม้จะเหนื่อยสักปานใดก็แล้วแต่ก็ยังพอมีช่องทางในการหาได้มาแต่ได้มาแล้วก็ต้องมีเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องการเงินอย่างที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับมันก็ลักษณะเงินหมุนเวียนไปหมุน หมุนเวียนมาเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในเรื่องของการทำงานกันบ้างนะครับตำแหน่งของดาวการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คือตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ดันโคจรตกเรือนวินาศแต่มันก็จะวินาศเพียงแค่ประมาณ แปดวันนะครับหลังจากวันที่แปดสิงหาคมนี้ไปแล้วเนี่ยดาวการงานจะทับลัคนาราศีสิงห์ของคุณก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากวันที่แปดไปแล้วการงานของคุณโอเคเริ่มดีขึ้นแต่ในตอนช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่แปดเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะตำแหน่งการงานเนี่ยมันตกเรือนวินาศฉะนั้นความเป็นวินาศบางทีมันมีเรื่องอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันมันจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเช่น เราโดนคอมเพลนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเนื้องานไม่เสร็จตามเป้าหมายหรือเนื้องานเกิดข้อผิดพลาดต้องมาปรับต้องมาแก้ไขแบบนี้มันก็เลยทำให้เราหงุดหงิดหรือมีปัญหาในเรื่องของการทำงานซึ่งทำแล้วไม่เสร็จสักทีต้องเอามาแก้เอามาปรับอยู่ตลอดเวลาและถ้าเราทำงานในองค์กรในสังกัดก็ต้องโดนตำหนิจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันและที่สำคัญในเรือนการงานของเรามีดาวมฤตยูเข้ามาโคจรในเรือนชะตาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาและดาวมฤตยูดาวดวงนี้จะยังอยู่ในเรือนการงานของเราอย่างน้อยเป็นระยะเวลาประมาณหกเดือนจนถึงเดือนธันวาคมครับฉะนั้นมฤตยูในในดวงของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีสตอรี่แตกต่างกันไปอยู่ที่ว่าดาวมฤตยูเดิมอยู่ในเรือนอะไรแต่พอดูเป็นลัคนาราศีสิงห์ผมก็กล้าวิเคราะห์ไว้ว่ามฤตยูจะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ทำงานเดิมๆทำงานเก่าๆหรือมีงานที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศเข้ามาจะ นำของจากไทยไปขายต่างประเทศหรือนำของจากต่างประเทศมาขายในประเทศไทยของเราในลักษณะ import export ก็ได้หรือเราจะต้องเดินทางไปทำงานในต่างประเทศมันก็มีช่องทางตรงนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับฉะนั้นลองดูว่าสตอรี่ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้จะเกิดเหตุการณ์ในช่วงระยะเวลานี้หรือเปล่านะครับแต่โดยรวมอย่างที่บอกนะครับในช่วงแปดวันแรกของเดือนสิงหาคมนี้ก็ต้องอดทนหน่อยนะครับเพราะว่าดาวการงานตกเรือนเสียแต่การที่ตกเรือนเสียมันได้ตำแหน่ง พ่วงมาด้วยคือตำแหน่งราชาโชคถ้าตีโจทย์เป็นเรื่องดีก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะได้ขยับได้โยกย้ายนะครับไปอยู่ต่างถิ่นไปอยู่ที่อื่นนะครับหรือมีการปรับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานของเราคือมันอาจจะมีเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงจังหวะเวลานี้ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเราไม่ได้ฝืนมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามหน้าที่พอหลังจากวันที่แปดผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่งแล้วก็อยู่ตัวแล้วถึงตอนนั้นเราทำงาน ได้อย่างยั่งยืนยาวนานอย่างน้อยก็จนถึงสิ้นปีนี้เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นในเรื่องงานก็ลองพิจารณาดูนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับตำแหน่งดาวความรักหรือดาวเจ้าเรือนความรักก็คือดาวราหูแต่ราหูตอนนี้มันตกในเรือนของสุภะ ก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่มีแฟนคนที่มีคู่เนี่ย ตอนนี้อาจจะ มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของแฟนหรือเรื่องของคู่ตลอดเวลามีอยู่ในหัวตลอดเวลาบางทีการมีคู่มีแฟนตอนนี้ เขาหรือเธออาจจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้หรือเขาหรือเธออาจจะอยู่ห่างเหินห่างไกลจากเราได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดปัญหานะครับถึงแม้จะห่างเหินห่างไกลกันก็ยังพูดคุยกันได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันนะครับอยู่ด้วยกันนี่แหละ คู่แล้วแฟนของคุณเนี่ยจะมาเป็นที่พึ่งให้กับเราได้จะเป็นที่พึ่งทั้งทางตรงก็ดีทางอ้อมก็ได้นะครับอย่าเพิ่งคิดว่าเอ๊ะตอนนี้เรามีแฟนแล้วแฟนไม่ได้ช่วยเหลือเราเลยแต่เขาอาจจะเสริมหรือช่วยเหลือเราทางอ้อมก็คือช่วยเสริมดวงของเราให้เราทำอะไรก็แล้วแต่มันง่ายมันดีมันเสร็จเร็วนะครับมันเป็นอย่างนั้นเสียมากกว่าฉะนั้นคนที่มีคู่ครองมีคู่ชีวิตก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีถึงแม้อาจจะมีขัดกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นประเด็นเป็นเรื่องรุนแรงนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีคู่ก็ไม่แน่ครับมีโอกาสที่จะได้คุยได้เจอเจอเหมือนกันนะครับในลักษณะที่ตอนนี้ดาวความรักมันอยู่ที่หัวของคุณแสดงว่าคุณอาจจะเริ่มคิดที่อยากจะมีคู่มีแฟนหรืออยากจะมีใครสักคนหนึ่งไม่อยากจะปล่อยให้ตัวเองอ้างว้างเดียวดายก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีโอกาสได้โชคลาภไหมก็ต้องบอกและยืนยันเลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสมากๆเพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภก็คือตำแหน่งของดาวพุธหรือตำแหน่งดาวการเงินนั่นเองในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังทับในลัคนาราศีสิงห์ของคุณโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภหรือเสี่ยงโชคแล้วมีโอกาสได้ถูกรางวัลใหญ่ๆก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยก็ต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวคุณนะครับภายในสองสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาเพราะตำแหน่งดาวอาทิตย์หรือดาวประจำตัวของคุณตกเรือนวินาศฉะนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเจ็บป่วยแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรฉะนั้นถ้าเราใช้ชีวิต อย่างมีอย่างดีนะครับและไม่ประมาทก็สามารถก้าวผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณได้เดินทางไกลในช่วงสองสัปดาห์แรกก็จะถือว่าสิ่งที่คุณได้เดินทางมันเป็นเรื่องดีสำหรับตัวคุณอย่างน้อยมีความสุขอย่างน้อยเอ่อทำภารกิจสำคัญก็มีโอกาสที่จะ สำเร็จตามเป้าหมายอย่างที่คิดเอาไว้อย่างแน่นอนฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าท่านใดที่ฟังคลิปของผมและอยากจะวิเคราะห์อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกก็สามารถที่จะโทรพูดคุยตามหมายเลขข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก่อนจะกลับนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ